พวงมะนาวฟังไว้เถิดดาวโอ้แม่แก้วตา เรือนหอม จะเป่าน้องนางแม่หางตาคม
อย่าอย่า
ให้หลงนิยมรักใคร น้องเย็นตลอดติดกลางใจ ใจเจ้าแข็งร้ายแรงเพียงไรขอให้หัวใจละอ่อนแออ่อนแอ เพียง มาบอกแม่มันฉันยอดต้องรักเราแน่ใจจริงผู้หญิงไม่แลกใจแท้แท้ รวยหน่อย เอาที่ไรละไม่เพลิดเพลินละขาดหลวงพ่อเงินเจ้าเออนาดี เพียงเธอจนเสียงไม่มีอาคาเรานี้ถ้าจะเสื่อมมนต์คลัง เพียง มันก็ ยอมไม่ตอบ เงินมา หมดกระเป๋าแล้วเรารุงรัง ตา จนหมดกำลัง โอ้ตักมันหันเนาะนานๆที ขอบคุณนะ เพียงมันกอดน้องเย็นตลอดติดกลางใจ ใจเจ้าแข็งร้ายแรงเพียงไรขอให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ เพียงมันกอดแม้มันทันยอดต้องรักเราแน่ ใจจริง ไม่ แลกใจแท้แท้อ่ะช่วยชีวะ เราที่ไรแล้วก็ไม่เพลิดเพลินละขาดหลวงพ่อเงินเจ้าเออนาดี เอาลายเพียงเพื่อจนเสียงไม่มีคาถาเรานี้ข้าจะเสื่อมมนต์คลัง เพียงที่มันบอกให้ยอมไม่กอดแล้วก็เสียเงินมันหมดกระเป๋าแล้วเรา เป่าจนตาจนหมดกำลังภาวนา เพียงที่มันบอกเฮ้เพียงที่มันบอกเฮ้เพียงที่มันบอกเฮ้เพียงเพียงเพียงที่มันบอก อ้าวเรียกว่าจะว่าแต่ป้าเอาถือ
น้ำมันก็มันแพงไม่ต้องแพงไม่ดับ ต้องดับไฟอะไรเราก็เริ่มต้นใส่เข้าไปอีกนิดกินแล้วก็ไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยหน่อยก็คงจะดีน้ำมันก็มันแพงไม่ต้องแพงต้องดับ ต้องดับไฟอะไรเราก็มีถูกนิดถูกหน่อยยังดีเลยว่าชอบ น้อย ก็อย่าไปคิดอะไรเลย
บอกเราน้อยเท่าไร อะไรบอกกันนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฟันมันเลยเราจะต้องเตรียมไว้ต้องเตรียมตามเคยแต่โอ้โหเอ้ยน้ำมันน้ำมันแพง
น้ำมัน แพงไม่ต้องแพงไม่ต้องกลับ นอนดับไฟความใจแล้วไม่ต้องระแวงกับเก่าแต่รวม เดินลงแข่งความรักแรงน้ำมันแพงเลยไป พวกเราที่เดินไกล แฟนก็ ไปฟ้าไปฟ้า รักเพียงแล้วไม่เสี่ยงตามเคยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันได้ วันก่อนแรงแรงดับ นอนดับไฟความใจอะไรต้องระแวงความที่เก่าแต่รวม เดินลงแข่งความรักแรงน้ำมันแพงเลยดับไฟ ขอบคุณ ป๋ากับพ่อมากเลยนะฮะ
กระทุยนะคะในหนับเป็ดในหนับ
อ่า
เป็ดพะโล้ตลาดน้ำดอนหวายป๋าหนับป๋าทุย
อ่าเป็ดพะโล้ในหนับนะฮะ เออ ขอบคุณมาก
พี่สาว
อ่ะและที่แน่ๆเลยพี่น้องครับถ้าไม่ได้คนคนนี้วันนี้เราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันยังไงก็ขอกำลังใจพี่น้องครับตบมือให้กับพี่สาวผมหน่อยพี่แอลนะครับร้านครัวริมนา
ครัวริมนา
อาอาหารอร่อยเลิศรสนะครับไปทานกันได้สมัยผม มะนาวผมกำลังรุ่งนี่ผมมาส่งที่ร้านแกประจำผมไม่ได้ไปส่งที่ไหนเลย
มาจากเมืองกาญเนี่ยนะ
พี่สาวรับรับซื้อประจำเลยนี่
มาส่งที่ครัวริมนาเนี่ย
นี่เริ่มออกแล้วพี่เอ้ยเดี๋ยวค่อยรับค่อยรับ
บอกเจ๊เลยนะมะนาวไม่ต้องซื้อแล้วไปเอาที่ไร่หัวหน้าเลย
ค่อยออกรับ อ่ะแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพจากจังหวัดพิจิตรนะทำสัญญาเรียบร้อยแล้ววันเอ่อวันที่ยี่สิบสี่นี่หรือไงเนี่ยเออนะนะพิจิตรนะครับผม
อ๋อ โอ้โห พูดถึงพิจิตรพี่ชายบอกชอบใจจะกลับบ้านพอดีอ่ะ
เลยนะ
หลังจากเรากลับมาจากวัดท้ายน้ำไม่กี่วันนี่นะ
อ่ะ โอเคครับอ้าวอีกสี่รอบพี่น้องครับผมเริ่มจากจังหวะรำวงพี่น้องครับเราคนไทยก่อนจะไปต่างประเทศเที่ยวให้ทั่วไทยกันก่อนดีกว่า เที่ยวเพื่อเป็นการส่งเสริมรำวงการท่องเที่ยว ครับ อยู่เมืองไทยทำไมเราต้องไปเมืองนอกเมืองไทยแล้วไม่ใช่กระจอกคนเมืองนอกมาเที่ยวเมืองไทยลองดูสิของดีเรามีทั่วไปอีสานออกเหนือใต้ ทำไมเราไม่เที่ยวที่ใต้ เที่ยวเมืองไทยกินไทยของไทยดีกว่าเมืองไทยเราเจริญก้าวหน้าด้อยกว่าเมืองนอก ถ้าไม่ดีอาจจะมาเตอทำไมเที่ยวทั่วไหลทั่วเมืองไทย
ไปเมืองนอกเมืองนาอย่าสับสนเราจนแล้วก็เรื่องอะไร เวอร์เกินไปใช้ของที่แพงเกินราเป็นคนไทยแต่ใช้ของนอกเข้ามาของไทยเราพัฒนามีค่าทำไมไม่ใช้ อยู่เมืองไทยทำไมเราต้องใช้ของนอกของไทยแล้วไม่ใช่กระจอกคนเมืองนอกก็มาซื้อกันไป ลองดูสิของดีเรามีทั่วไทยช่วยกันละซื้อกินไทยเมืองไทยจะได้ เจริญ ขอบคุณครับ เที่ยวเมืองไทยกินของไทยเที่ยวไทยไม่รั่วไหล อย่าสับสนเราจนแล้วก็เรื่องอะไร เวอร์เกินไปใช้ของที่แพงเกินราเป็นคนไทยแต่ใช้ของนอกเข้ามาของไทยเราพัฒนา มีค่าทำไมไม่ใช้ อยู่เมืองไทยทำไมเราต้องใช้ของนอกของไทยแล้วไม่ใช่กระจอกคนเมืองนอกก็มาซื้อกันไป ลองดูสิของดีเรามีทั่วไทยช่วยกันละซื้อกินไทยเมืองไทยจะได้ เจริญ รำโทนครับเมื่อท่านขอเราจัดให้
เชิญหน้า
ต้องรำโทน ยวนยาเลยยวนแล้วไม่ยวนยา ใจว่าไม่ติดไม่รู้จะเล่ไปหาใคร ซื้อเปลยวน ได้ยอนย้อนมาให้น้องนอนเขาไว้เย็นใจ เรื่องบินไรอยู่ มาตาย จะคอยพักไว้ไม่ให้ยุง บินมา ตามองตาตาตามาต้องมองกันเจ้าตา รัก แย้มก็ไม่แย้ม พากระดูกหัว แม่ก็มาลีคนที่ละครที่ก็มา รวยจริงนะจะมาแก่เกิดไม่ได้แล้วผู้ชายผมรอ
มีลูกกระเดือกเว้ย ใจเขาไปอีกนิด แล้วก็ไปอีกหน่อยรักใจสาวน้อยอีกหน่อยแล้วก็หายเมื่อย อยากบอกรักยังไม่กล้า มันตายไม่ยอมเข้า ไปละหัวใจละเอียดอยากถามยังคงรัก น้ำตายังไม่ยังต้องลาตามตาไม่มีมาลง ยาแก้วแล้วมายักเมื่อไรรักใกล้ๆแล้วหัวใจงง รักเธอละเมอพะวงขอไปส่งที่บ้าน แจ่มเหนือกลาง หน้าตาแม่วัน เลี้ยวทั้งที่ฟ้า สนุกรื่นเริงหรือไทย บอกอยู่นั้นวัน แม่ตะโกน รอบต่อไปนี้เขาเรียกจังหวะอายกอ่ะ พวก แบ่งคนละขาเลย วันที่แล้วยินข้าว มองมองตามตามวันวันตลาดหัวใจ ตามตามแม่เดี๋ยวอยากกินไกล อยากเพื่อเพื่อจะทำจะได้เดี๋ยวเบา
หน่อยหน่อย
ตามตามตามพี่จะตามไปหาแม่พ่อ ต่อที่นี่นะน้อง
ตายตายตายแล้วจะตายต้องตายแน่ๆตายจะเลี้ยวจะแลฉันเออฉันแอที่แค่มองตา
มองมองตายแล้วยินข้าวรักเดียวตามองน้องตามตามวันวันตลาดหัวใจ ตามตามที่ก็แม่ยอดจากที่ไกล อยากด้วยใจจะทำจะได้เดี๋ยวเบา
หน่อยหน่อยทำไมรู้ยาว ว่าพี่จะเอามาร้องมาเล่าไปเจ้าลำพาน ยังตะวันมาจะมีคนรอ
ตามตามตามที่จะตามไปหาแม่พ่อ ตัวไม่เจอต่อที่นี่ละน้อง
ตายตายตายแล้วต้องตายต้องต แน่ๆใครจะเลี้ยวจะแลจะเออจะแลได้มองตา วันนี้โดดเดี่ยวมากเลย ขอเพลงรถขายน้ำปลา
โอ้ว่าเรามาเลือสวยซื้อหวยก็ไม่เคยออก มีเมียเมียก็มีชู้ เลี้ยงโคมาขายหมดคอ จากบ้านนามุกมาบางกอกมันต้องหลอกแล้วมานาทาง ของเธอมาละตักถึงทานก็หลอกให้ฉันไปทำงานยิ่งใหญ่ งานนี้ก็เพื่อนเงินเดือนสูงส่งเอาให้เธอ นั่งรถไฟ ฉันกลัวจะติดที่ว่าให้เขาพาไปอาบน้ำใหม่มันเป็นงานใหญ่รายได้ เป็นทางอาบน้ำจะทำก็ยังไง แล้วผมตื้นตันโอกาสมันไปกันไม่ได้ลาออกจากการตุ้มตาม กำลังท่านกับอาวัดวา ฉันนั้นไม่รู้ คือความโกรธจะมีอะไร แต่ฉันกำลังหาว่าจะทำเรื่องเสียที่ไว้ โชคชะตาวาสนาหรือเป็นไปได้ อยากตายก็จะได้ชีวิต ที่ไม่ใช่ต้องมา โชคดีก็มีเมื่อได้ อร่อยเมื่อไร ไม่ โชคชะตาวาสนาหรือเป็นไปได้ อยากตายก็จะได้ชีวิต คิดควรจะอยู่ร้องไห้ แต่โชคดีก็มีเมื่อได้ อร่อยเมื่อไร คงจะไม่ ยา อ่า นะฮะ
ผ่อนคลายและพักเบรก
คำว่ารำวงชาวบ้านหลากหลายจังหวะเนาะแล้วก็อย่างที่ผมบอกบอกแล้วนะฮะก็คือหยุดพักเพื่อเป็นการผ่อนคลายนิดนึงแล้วก็ว่ากันต่อและอย่าลืมนะครับบางคนอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่นะฮะไขมันความดันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มากับเพื่อนเพื่อนไหวเฮ้ยกูต้องไหวเดี๋ยวอายเพื่อน
ต้องไหวอา
อย่านะครับเพราะ เกิดเหตุการณ์มาแล้วนะฮะวูบกลางเวทีเลย
กลางเวที
อ่ะยังไงด้วยความรักความห่วงใยนะครับผม
ไม่ต้องล้มไม่ต้องล้มเดี๋ยวตำนานลูกทุ่งชุดใหญ่เลย
เอ่ออ่ะ ครับผมนะ
ต่อได้ตำนานลูกทุ่ง
อ่ะครับผม
คงจะถูกใจ
อย่าลืมนะฝากด้วยวันที่ยี่สิบสองคือวันเสาร์นะฮะมาให้กำลังใจกับวงน้องชายด้วยนะ
เฟยคอมโบ
อ่าพอยกโบนำโดยเอกรังศิโรจน์และรุ่งสุริยา
รุ่งสุริยา
แล้วก็
ทีมงานชุดใหญ่เลยทั้งหมดเลย
น้องชายใช่ใช่ นาเสนาฟ้าสว่างอ๋ออ่ะอีกสี่รอบพี่น้องครับผมเริ่มจาก จังหวะทีจินครับ
ปี หน้ามา ตำนานลูกทุ่ง
พ่อครูสุรพลสมบัติ